สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณครูกัสหรือครู Nuttawat Laisakorn นะครับ กับคณิตศาสตร์ป ห้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับ หลังจากที่เรียนเรียนเรื่องการหารเศษส่วนไปแล้วนะครับ คุณครูก็มีแบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำอีกหนึ่งแบบฝึกหัดนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นในเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ ก็ให้เรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบ นะครับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ หน้าที่ สี่สิบ ให้เรียนทำข้อหนึ่งใหญ่ให้ทำข้อ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะครับจำนวน ห้า ข้อ และข้อสองใหญ่นะครับ ให้ทำข้อ สอง ข้อ สี่ ข้อ หก นะครับจำนวน สาม ข้อ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากการบ้านทบทวนให้เรียนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ในสัปดาห์นี้เราจะมีการทดสอบกันก็ให้เรียนทบทวน EP หนึ่ง ถึง EP สิบเก้า นะครับ ให้เรียนทบทวนแล้วก็เตรียมตัวสอบกันให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย